สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้ว คลิปนี้พ่อกันมือในจังน้อยพี่น้องพ่อกับอีพอสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อีพอแล้วสิขัวหนูสู้กิน
ขัวหนู
ขัวหนู
นี่ตั้งหนูดีกว่า
เนี่ยเป็นเยี่ยงใด
ขัวหนู
แต่ว่ามีพ่อเราหมกอะไร
ตำเชียงแล้ว
ปลาหมกปลา
หมกปลาไปได้ปลายังมา
โอ้ยยายปลาปากขอนมาไว้ให้อะ
ยายพาขอน้อยให้
แม่น
แต่ว่ายายเราว่าเหลืออีกอยู่สองบวกเลยจะพามีพ่อไปเอา
แม่นเดี๋ยวสิพาไปเอามื้ออื่นสิพาไปเอา
จิ้มแซ่บอร่อย
อันนี้ปิ้งแซ่บ
เอาแห้งแล้ว
โอ
นัวดีดี
้
มาถึงรอบ
ปฏิซิมแล้ว
มือนี่เป็นมืออบอุ่นอีหลีพี่น้อง เขามาบ้านมาซอง
ผู้พอผู้พอกับคือพอคือกัน
นะครับ มื้อนี้กินข้าวแล้วก็สินอนนี่ละบ่บ่ไปนอนกระท่อมมื้อนี้
โอ้สินอนนี่
นอนนี่
นอนใส่
อยู่น้ำกินกับ
นอนนี่แล้วกาแฟติ
นอน <laughs> ใส่ได้อีกกาแฟ มื้อนี้สินอนเฮือนยะน้ำยายกับตา
โอ้
แต่ว่าสินอนในรถ
นอนเนี่ยบ่ไปนอนมึงหรอก
บ่บ่ไปนอนพุ่น
อย่าไปอย่าไป
มื้อนี้มานอนนี่
ยากนอนใส่ก็ว่ายากดอกเพราะว่าหมอลำนอนไง
โอ้กินง่ายนอนง่ายปาดคือปึก
<laughs> ไม่มีเงื่อนไข
อ๋อไม่มีเงื่อนไขนะครับพี่น้อง นะครับโอ้โอตุป้า
คลิปนี้ง่ายๆง่ายๆสไตล์
สบายสบายสไตล์แม่ลำเภา
จับ
ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน
ขอบคุณเด้อขอบคุณอีหลีขอบคุณอีหลีลงกรุงเทพกรุงไทยจังซี่กะโอ้ยล้นเหลือล้นหลามกำลังใจล้นเหลือล้นหลามจะว่าน้ำอยากน้ำกินจะว่าของต้อนจะว่าชูยางชูแนว
เข้าบ้านมีความสุขนะครับพี่น้อง ขอบคุณความรักของ ขอบคุณขอบคุณ
อบอุ่น อบอุ่นแฮงอีหลี
มาบ้านเฮาก็อบอุ่นคือกันอบอุ่นจนฮ้อนพุ่นนะพี่น้อง
มันคนละอย่างแหม่ คนละอย่างคนละอย่าง
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เป็นผู้จัดการ โซโล่ ขัวหนูสู่พี่น้องเฮากินนะครับพี่น้อง
บางกอก
ที่ตำหุ้งพร้อมเด้
ขัวหนูขัวหนู คลิปนี้ขัวหนูนะครับพี่น้อง ขัวหนูป้าดอาหารอร่อยอร่อยเอ้า มะกรอก
ไปยังกันแดะ
นะครับพี่น้องอือหือหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งละอันพันละเล็กพันละน้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้เข้าบ้านมีความสุขเอ้าจะกินยังแม่ อย่ากินหลายพี่น้องเขาเป็นเสียงเงินว่าเจ้าเห็นอ้วนอยู่
เพื่อนอีหลี บ่ได้เครียด
เออเดี๋ยว
เครียด
เฒ่าแก่มาแล้ว นะครับพี่น้องอ๋อคุณยายก็มาได้พ่อใหญ่เป็นผู้จัดการถ้าเบาวุฒิซะก่อนนะครับพี่น้อง ขัวหนูสูตรอีพ่อใหญ่โต้ง โอ้ยคิดฮอดบรรยากาศเก่าคิดฮอดพ่อใหญ่ลอยคิดฮอดคนน้อยคนใหญ่คนไกลคนกาคิดฮอดสู้ขู่สู้คนแต่ว่าทีมงานอาจารย์นกคนตี เหลือแต่พ่อใหญ่บวช กับบ่าวบิ๊ก
เราขึ้นมามากอะหนูมันก็เบื่อแล้วเนี่ย
บอกแล้ว พ่อใหญ่บวชว่าผมจะกินอึบไก่
ทั้งคุณถึงเลขเนาะ
โอ้ทั้งพูดถึงเลขโอ้ทั้งพูดถึงเลขโอ้ย
ทั้งที่บ่ถึงเลขก็กินตำนี่ล่ะ
ทั้งที่ถือกินเนาะ
เอาถ้าพี่ถึงกิน งวดนี้
ถามยายยายถึกกินบ่อยากยายถึกกินได้ไปหลายมื้อนี่
ถือถือกินจักบาท
ไหวพันเลยแล้ว
โอ้เป็นพันเลยโอ้ย
พันเลยพันเลย
โอ้ยบ่ถามแม่ลำไยเนาะบ่ถามแม่ลำไยอันลำไยหวาน
โอ้ยแต่พอกับ
บ่บ่แม่นลำไยปากไฟได้ถามแล้วบางหัน
เออ
พ่อกับบ่บอกเนาะ
ฉายาเพิ่น
อืม
แม่ลำไยอัน
พ่อกับบ่บอกเนาะ
รับยายยังก่อน
พ่อได้มา
ลำไยหวาน
อืม การใจตั้งให้ ลำไยแปดหลอด
ลำไยเปลี่ยนหวาน
มามากินอันนี้มากินอันนี้
ยังแม่
กับแก้ม
อืมกลับซื่อๆป๊อด
ปลาแห้ง
มีตองจอใช่ป่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
ให้บังตาข่อยเอาไว้จ้ะ
มื้อนี้ ครอบครัวสุขสันต์สองสามคนออยะทีมงานส่วนหนึ่งไปรับจ็อบ งานมินิคอนเสิร์ตแต่ว่า
อยู่ช่องไหน
เหลือแต่พ่อยี่บวชกับบ่าวบิ๊กกับเฟอร์หน่วยกับเมียลำใจพากันนอนเฝ้ารถอยู่ทั้งพุ่น
อืม
นะครับส่วนผมกับ เมียลำเผา
นอนพี่
มื้อนี้สิเขามานอนบ้าน
มันนี่นอนเป็นหมู่
มานอนเป็นหมู่ยาย
นั่นก็ก็หมกบน
โอ้นอนข้องพวกอุ่นว่าสันยายว่าถั่วต้ม
มื้อนี้ มื้อนี้มาถือเลขเหยียบทานไฟ
<coughs> อย่าทานไปพี่น้องนะ
โอ้
โอ้ย
ย เห็นไปเถอะ
พี่น้องเขาว่าเขาบ้านบ่ไปใส่กบให้เบิ่งเตี่ย
โอ้ยเวลามันหน่อยพี่น้องเอ้ย
เวลามันหน่อยแต่ว่าเป็นตาใสเป็นตาใสผมไปเลาะเบิ่งแล้ว
อื
คันเวลาหลายใกล้เนาะ
ม
อืมแต่ว่าผม
พี่พี่ยึดพี่ยึดเนาะ
ผมสิไปทำกิจกรรมยามกลางคืนอยู่ดอก พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะคำว่าเทียมทำกิจกรรมสิพามีพ่อไปยามบ่วงหนูอยู่
กินข้าวปั้นปันนี้
บ่ให้นอนติดอันนี้
บ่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 ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆ
ให้นอนแหน่เห็นว่านี่ก็ <laughs>
บ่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  อาสั่นมื้ออื่นเช้าพาพี่น้องเฮาไปยามบ่วงหนู
โอ้ย
โอ้ย
มื้ออื่นเช้าพาพี่น้องเฮาไปยามบ่วงหนูนะครับพี่น้องเฮาสิได้หรือบ่ได้แต่ว่าผมใส่ไว้หลายเติบอยู่เด้ผมใส่ไว้หลายเติบอยู่ นะครับใส่บ่วงหนูไว้หลายเติบอยู่ไปใส่โทษต่อพี่น้อง อาจสิเว้าบ่สุภาพไปใส่หม่องขี้เก่าพ่อใหญ่ใส่แล้วก็หม่องใหม่ในจังหน่อยนะครับพาพี่น้องเข้าไปยามน้ำกันรุ่นน้ำกัน ม่วนซื่นโฮเซล ได้บ่ได้เฮาก็ลุ้นไปน้ำกัน แต่ผมคิดว่าต้องได้ครับบ่ได้หนูก็ได้บ่วงกลับขึ้นมาไว้ละ <laughs> บ่ได้หนูก็ได้บ่วงอุ้ยเพิ่นทุกคนว่าจะว่าพ่อใหญ่ผีเป่าเว้ยว่าสิว่า
พ่อเจ้าขวดใส่นี่พ่อ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
ขวดตะ
แก๊สเฮามีไฟบ่
โอ้เดี๋ยวอันนี้เพราะว่า
แก๊สบ่มีไฟเอาฟืนใส่แม่แม่แม่เอาไฟ
พ่อสิบ่ค่ะบ่นี่สิได้เอาฟืนใส่แต่ดอก
โอ้เอาเอาฟืนใส่เอาหลานเจ้านอนใส่
แต่มันสินอนใส่
เว้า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 สู่พ่อใหญ่โบดฟังอยู่ ไม่ใช่พ่อได้หลานมาซั่นเอ้า คู่ได้ลูกอะติได้ไก่ <laughs> พ่อใหญ่โบดว่าอากๆอยู่ แล้วตุ้ยๆนอนอยู่ไหนตุ้ยๆแล้วพาพี่น้องเบิ่งตุ้ยๆจักบาทก่อน อุปาดพี่น้องเอ้ยตุ้ยๆ <laughs> นอนอยู่กอก
ตอนนี้ทุกแล้วล่ะพอ
แล้ว
เหลืออยู่สี่ตัวไก่สิบห้าตัวเหลือห้าตัว
โอ้ยังมี
เอาปืดเอาไป
แล้ว
ตัวหนึ่งโอ้ยมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเลยนะครับยันนี่ไม่ใช่พ่ออะไรไม่อีกแล้ว
เฮ็ดงานใส่
หกตัว
เบี้ยงนี่
อืม
เอายังขึ้นเนี่ย
เรื่องกูนกบัว
หลาน
บางเว้นนี่
โอ้
มีพ่อโอ้ยแต่ละตัวนะพี่น้องนะครับ
หมูท่าน
ตัวตัว
อืมว่าแม่นนั่น
ตัวตัวได้ได้ได้พ่อผมจะมากัน
เอาเอาปืนเฮาทานใส่พอ
เอาบักชนลงมานอนใจนี่ พ่อพ่อบักชนลงจะนอนใจพ่อ
นั่นของนั่นของ
บัก บักชนลงนอนในของ โอ้ยบ่สมบุ
แต่แล้วนอนในของว่าในของเราได้อันนี้ ในของ
มัน
เรื่อง
คู่นี่
นอนของไรที่นี่ก็ของ
<laughs> นั่นของหลายใหญ่ก็ขอ
นี่ไว้
โอ้ยเลี้ยง
แม่เราอยู่เด่นมาไกล
เลี้ยงใหญ่บ่เป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ยแม่ยายพ่อ
ว่าซุ้มนี่แหม่
แม่ยายพ่อกับพ่อใหญ่ตายออกจากบ้านไปเดือนหนึงไก่นอนในของบ่นี่ฮะ
นี่แหม่
จังว่าบ่
ซุ้มนี่แหม่มันใหญ่แล้วแหม่
<laughs> เอิ้นแต่
เอามาเหลือสี่ตัว
เอ่อโทรหาพ่อใหญ่ปื๊ดเอาไป
นี่ปืดออกไป
โอ้
ซุ้มน้อยๆตะกี้
อืม ไก่ชิวอ่ะนอนลงนอนนอนนอนโอ้ยนะครับพี่น้องโอ้ยอบอุ่นอบอุ่นเขามาบ้านมาซอง เอาได้ไก่แม่สามตัวได้ไก่แม่สามตัวใครอยู่ดอกได้ได้ไก่แม่สามตัวอยู่
เจ้าเสียบ่ว่าบักดากเจ้าเป็นกระเทยไปไงว่า
นอนลง เฮ้ยเอาคือวางสั้น
ดากเป็นกระเทย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ไก่ยังไม่เป็นกระเทยบ่นะ
ลูกลูกลูกเป็นเอา อีขันกับบ่ขันดีมันกับบ่นั่นไหม
อธิบายนะ
ยายหัวขวนอยู่
มันขันวางเด้
ไปไงว่าบ่บ่ขัน
บ่ขันจักเกียไหม
แล้วก็ไปแต่นั้นไม่ยัง
ไป
ไปแต่ว่าบ่บ่ไปแบบมักเขาไม่ไปแบบนี้
บ่
ไก่ยังไม่เป็นกระเทยบ่นะ
หัวท่าไปกระเทยตัวนี้วะ
โอ้ยบ่สูนแต่เนาะ
ถ้าเขาไปหากิน
ถ้าเขาไปหากินแต่ว่าเฮ็ดหยังเขาไปน้ำเขาแต่ว่าฮักเขาแต่ว่า ขันกับบ่ขันเฒ่าแล้ว
ไก่แนวไหนกับบ่
บ่
แม่
มันมันได้หาเดือนน่ะได้ปกติมันขันน่ะได้หมู่มัน
หันล่ะพ่อใหญ่มาเลยว่า ไก่บักอันที่อันนั่นบักดากมันเป็นกระเทยป่ะนะ
บักดากอะ โอ้ย
ข้อยก็หัวกวนแล้วเนาะนอนอยู่ไสบุตอนนี้
ดู
อืม
เห็นแต่คนก็ด้วยแน่ไม่เห็นไก่ก็ด้วย
โอ้ไก่ก็
พี่น้อง
บ่บ่แม่ลำเภาเลี้ยงไก่ บ่ว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงซุอย่างคือมันสิเป็นลูกแหย่นะเป็นลูกแหย่นะ
เออ
ยังไง
<laughs>
บ่
ยังว่าสิขันกับบ่ขันสิหยังกับบ่หยังเป็นมางกงกนี่
เออ
เป็นโอ้ย
ให้กระเทยไปว่าก็ดีกว่า
กระเทยตัวนี้ว่ามึงนี่
ขอ ขอคอกหน่อยดอกละคนก็บ่ปงอยู่ส่ำเก่า
เออนั่นน่ะ
เตี้ย
บ่ส่ำเออปกติคือคันรุ่นเดียวกันมันมันสิใหญ่แล้วพี่น้องครับพี่น้อง
ใหญ่ขนสอยแล้วบ่ขนสอยแล้วบ่
คือความอ้วนเนี่ย
แม่นคนหมอนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่คือ
มันเป็นพันธุ์ใดล่ะฮือพ่อไก่ตัวนี้มาจากไสฮือ
จักแล้ว
พ่อใหญ่เอาไปให้มันตัวแดง
แต่ว่ามันมัน
โอ้ยหมูมันก็ยังไข่อยู่เนาะ
เตี้ย
ๆน่ะ
มีแต่แนวดีๆมาเนาะ
เออแปลกอ่าหมอดากโทษๆพี่น้องก่อนสิว่าบักดากนั่น พ่อใหญ่เอาไปให้แต่น้อยเอาไปไปไว้กระท่อม โทษๆมันขี้ติดดากมันพ่อได้เอากระดาษเปียกเช็ดดากให้
เทดดากออกไม่กินออกก็เลยติดดากหลายเลยเอิ้นบักดาก
เซ เป็นบักดาก
ดากเหลี่ยมเมาเมาอยู่เห็นฮอดไส้เนาะ
มันหน่อยเนาะ
<laughs> มันน้อยหลาย
ว่ามันสิบ่ยั้งเห็นฮอดไส้เนาะเห็นก้นก้นเพิ่นนี่ก้นเพิ่นนี่เหลี่ยมเมาเมาเมาเดี๋ยวยุบยุบยุบแต่จากหัวคือหยังนี่
เออ เออแต่ว่าตอนนี้อันโลกอันไอ้นวลนั่น หกตัวพี่น้องมีตัวงามๆนะครับ
งาม
มีตัวงามแต่ว่าเฉิเฉินหลงนี่แล้ว
อีดำกำลังบ่ได้สองตัวแล้วโยหัน
ฮะ
อีดำได้สองตัวแล้ว
อีดำได้สองตัวแล้วอื
อ มื
ม
สนุกแค่บัดนี้สนุกขี่ใส่เงี้ยน
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งนะครับพี่น้องเลี้ยงไว้พอได้เบิ่ง
เออ
อืม
แตกแม่พาลูกไปหั่นล่ะ
มันท่านอยากจะกินไม่ได้เลยเว้ย
แต่มันแตกแม่พาลูกไป
พ่อใหญ่สิปิ้งหนูโอ้ยจะเกาะขัวหนู
คนหนูอันนี้ล้นล้นซื่อๆ
<laughs> วันปิ้งหนู โอ้ล้นล้นล้น
ฝ้าฝ้าปูนมันสิแห้ง
อืมเอ้า
ใส่ปูนไว้เลยฝ้าไว้เลย
โอ้ยไปกินก่อน
พ่อพ่อจะไปเฮ็ดงานอีกอยู่ติ
บ่วางเว้น
โอ้วงเวียน
โลกวางเว้นนี่
โดวงเวียน
ฝ้าแท้ว่าซั่น
อืม
เรื่องมาท่านดีล้นกันนี่ขั้ว
อืมขัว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 พ่อขัวขัวสู้พี่น้องเขากิน
เอาละไหม
โอ้ป๊าดตัวพี่น้องเลยนะครับมื้อนี้เข้าบ้านมา อบอุ่นบรรยากาศอบอุ่นคือเก่า เดี๋ยว สิพาพี่น้องเข้าไป มื้ออื่นเช้าพาพี่น้องเข้าไป เบิ่งบ่วง เบิ่งบ่วงนะครับพี่น้อง นะครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบ่วง ว่าสิมาเนื้อบ่มาไม่หยังนี่ป๊าดดีใจ ผู้มาก็ดีใจผู้ทาก็ดีใจ <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่ดีใจ ไก่กาหน้าเหือดีใจนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง
เงียบลูกหนีไปแล้วก็เงียบ
ลูก <laughs> เขามาบ้านนะครับ
อยู่สองเถาจังซี่ล่ะมันต้องเงียบ
โอ้อยู่สองเท่า นะครับต่อไปคือเป็นไม่พ่อกับพ่อใหญ่ตายหั่นล่ะอยู่สองเท่าเอ้าสั้นคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องครับปิดคลิปซะก่อน
ก็ควรหนู
ขัวหนูกะสิขัวแบบสูตรแบบอร่อยอร่อย
ขัวหนู
นะครับ แม่นะ
หมกปลา
หมกป่า
ตำบักหุ่ง
บ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งดอกให้พี่น้องเขาเก็บไว้เป็น ความลับ <laughs> ความอร่อยอร่อยเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเอาพอกันอีกคลิปนึง นะครับเดี๋ยวจะลงให้พี่น้องเขาเบิ่งความหักความแพงนะครับ เขามาบ้านอบอุ่นเขามายามใดอุ่นยามนั้นสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้คู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับโชคหมานเราลำเรื่อยๆ สวัสดีครับ
ยังรู้ว่าอะไรพอตัวมี
ค่ะ